มาเดินดูถ้ำคริสตัลกันครับ ว้าว นี่ครับทางขึ้นครับว้าว ไปเดินดูกัน Crystal Palace Sintic Enter นะครับ ทางเข้าถ้ำ ค่าเข้า เจ็ดสิบห้าเหรียญ สี่ร้อยบาทครับประมาณ นี่ตรงนี้ทางเข้า ถ้ำคริสตัลว้าวลองดูนะครับ
เริ่มไปนะครับ อันนี้ห้ามนะคะห้ามจับนะคะห้ามจับนะคะแล้วก็อย่างที่สามนะคะข้างในเขาบอกว่าอากาศนะคะมันจะร้อนกว่าข้างนอก ตอนนี้ข้างนอกเย็นข้างในร้อน
ว้าวสวยครับ โอ้ โอ้โห สวยมาก
เขาทำทางเดินได้ดีมากเลยเนาะ
อืมไม่ต้องกลัว
ทำทางเดิน
อืม สวยจริง
ตัวเขา นะ อันนี้ก็ยิ่งเหมือนนะครับ อันนี้ก็เหมือนคนอายุเยอะเหมือนกันนะครับ คนแก่หมดเลยนะฮะ นะ แล้วก็ขวามือนี้เขาบอกว่าเหมือนสิงโตครับ ตัวนี้เหมือนสิงโตครับ แล้วก็สิงโตมันไม่ใช่ตัวเดียวนะ มันมีลูกสิงโตด้วยนะฮะนี่นะ นี่นะ อ่าเต่า
เหมือนเต่า
เต่าเต่านะฮะอันนี้เป็นเต่าครับ แล้วก็ซ้ายมือนี้เหมือนนกยูงนะตัวอันนี้หัวนกยูง อันนี้เป็นตัวเขา อันนี้เป็นรังแพงเขา
โอ้นกยุงนกยุง
นะนกยูงครับ
ว้าสวยจริงสวยจริง
นะครับความสูงนะครับประมาณสิบเก้าเมตร นะครับ ตัวนี้นะครับความสูงประมาณสิบเก้าเมตร แล้วก็ใช้เวลากี่ปีนะครับ มันถึงจะสูงขนาดนี้นะครับ เขาบอกว่าหนึ่งปีนะครับ ถ้าช่องที่ข้างบนนะมีน้ำไหลลงมาเยอะๆนะครับหนึ่งปี คือมันงอกขึ้นนะครับ ไม่เกินหนึ่งเซนนะครับหนึ่งปีไม่เกินหนึ่งเซนนะครับ เนี่ยมันได้สูงขนาดนี้นะครับ ต้องใช้เป็นหลายล้านปีนะครับเดี๋ยวได้น้ำปะการังนะครับเดี๋ยวนี้
อยู่ใต้น้ำปะการัง
นะ ใช่ครับ
สวยงามครับ ถ้ำคริสตัลเขาว่างั้นนะครับ เขาเรียกว่าถ้ำคริสตัล นี่ก็ใหญ่ครับ สวยๆทั้งนั้น
อะไรแมงกะพรุนใช่ไหม อ่าแต่ถ้ามีอายุหน่อยนะครับมันจะเป็นสีแบบนี้
โอ้
แต่สีขาวแล้วก็สีเทาด้วย
อืม
นะครับถ้าอายุนะครับยิ่งมากนะครับมันจะเป็นสีแบบนี้เลยสีดำๆเลย
อืม
นะอันนี้ก็หักแล้วนะครับมันลงไปข้างล่างแล้วนะ
ตกลงมาแล้วโอ้ย
ตัวลงมาแล้ว เนี่ยคือปกตินะครับสีเป็นสีขาวแบบนี้นะครับอายุไม่เกินหนึ่งล้านปีไม่เกินนะ
หนึ่งล้านปีโอ้โห
ใช่ครับที่เป็นล้านนะไม่ได้เป็นร้อยปีนะหนึ่งล้านนะครับอ่าสีขาวแบบนี้ประมาณหนึ่งล้านนะครับ
ไม่ได้
นะครับมันงอกขึ้นมามันก็เป็นแบบนี้เลยเขาเรียกว่าดอกไม้อะเป็นเหมือนดอกไม้เลย
ที่ที่เมืองไทยเรียกถ้ำปะการัง
นะครับ นะถ้าปากการังนะครับ
โอ้โหหินย้อยลงมาอย่างนี้เลยนะโอ้โห
ใช่ อ่าเหมือนเลย
แล้วถ้ำตายไปแล้วแล้วไม่เดี๋ยวไม่มีน้ำแล้วเอาอะไร
ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายมันมันเป็นยังเป็นอยู่ไง
อ๋อ
มีมีน้ำมีอะไรอยู่ไง
โอ้
บริเวณแบบความชื้นแบบความเย็นมันชื้นมากนะครับคือมันไม่จำเป็นนะครับลงไปลงไปข้างล่างเลยนะครับคือเวลาที่เขาเป็นคริสตัลนะครับมันก็เป็นหลายที่เลย นะครับมันชื้นมันเย็นนะครับมันก็เยอะเข้าไปหลายที่เลยเป็นโขนเลยนะที่นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับคือทั่วโลกนะครับถ้ำหินงอกหินย้อยบอกว่าไม่เกินสามเปอร์เซ็นต์มี โขนนะครับกวางสีที่นี่มีเห็นที่นี่ที่เดียว
ขน
นะแต่พี่ๆครับทางที่นี่นะครับมันค่อนข้างแคบเลยเนาะต้องห้องตัวหน่อยนะครับ
ทำแบบนี้ให้ครับจะได้กันหัวกระแทก ข้างบนครับนี่ ถือว่าอำนวยความสะดวกอย่างดี น่าคิดครับนี่ จะได้ไม่ชนกับหินย้อยครับ เลยต้องมี อย่างนี้ซึ่งก็ดีนะครับ ป้องกันหัวคนด้วย อายุเป็นล้านปีทั้งนั้น
อ่าต้องปลอดภัยนะครับ ที่นี่นะ